หนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหเจ็บมือไม่เห็นนะยังไม่เห็นตัวอะไรนะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะหนึ่งสองสามสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแม็กนะครับจากช่อง Fivesixone วันนี้นะครับตามปกคลิปเลยนะครับเราก็จะมาแกะอ่าเป็นที่สุ่มนะครับที่สุ่มของตัวการ์ตูนลูนี่ตูนนะครับกับจุ๊บปะจุ๊บนะครับอ่านี่แหละครับมันจะเป็นลูกกลมๆนี่จุ๊ปะจุ๊บกับลูนี่ตูนนะครับก็จะมีให้สะสมนะครับทั้งหมดสิบแบบเลยนะครับอ่ามีตัวการ์ตูนสิบตัวเลยนะครับในการ์ตูนเรื่องลูนี่ตูนนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้จะเป็นลูกอมจุ๊บปะจุ๊บอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะมีให้ลุ้นตัวการ์ตูนนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่าครับผมเดี๋ยวขอปรับเป็นกล้องแบบนู้นนะครับอ่าเป็นแบบให้เห็นเฉพาะนี้นะครับไม่เห็นตัวผมนะไปดูเลยอ่านะครับทุกคนนี่ครับจุ๊บปะจุ๊บเอ่อ collab กับลูนี่ตูนนะครับนี่มีป้ายแท็กให้ด้วยนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่บอกด้วยนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่านี่ก็จะมีให้สะสมสิบตัวละครเลยนะครับสิบตัวละครนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยนะครับว่าข้างในเราจะได้ตัวอะไรมาสะสมนะครับอ่านี่ครับแกะตรงนี้เลยนะครับนี่ open แกะเลยแกะเลยผมชอบตัวการ์ตูนลูนี่ตูนนะครับก็เลยที่ได้ซื้อมาถ่ายคลิปนะครับแกะยากนิดนึงพอเราแกะเราก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วครับนี่ครับเปิดก็คือกดตรงนี้นะครับอ่ามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาลุ้นกันปึ๊บเป็นปึ๊บยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นยังไม่เห็นอ่ามีลูกอมมาให้นะครับมีลูกอมจุ๊บนะครับเป็นเป็ดโอ้โหดัฟฟี่ดักนะครับเจ้าเป็ดนี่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 เดี๋ยวแกะให้ดูชึบสวยงามมากดูดูดูเจ้าเป็ดดัฟฟี่ดักนะครับนี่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 ดูใกล้ๆเห็นไหมไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับอ่าตัวก็เท่าขนาดนิ้วก้อยนะครับแต่ใครที่เป็นสายลูนี่ตูนก็ห้ามพลาดนะครับบอกเลยว่างามมากงามมากนะครับอ่ะเราได้มาแล้วหนึ่งตัวตั้งไว้ก่อนนอนไว้ก่อนนอนไว้ก่อนนี่นะครับตัวแรกแล้วก็ข้างในนะครับก็จะมีลูกอมจุ๊บปะจุ๊บนะครับนี่ครับรสสตรอเบอรี่นะครับนี่แล้วก็ป้ายแท็กนะครับนี่แล้วก็มันจะมีเป็นอ่าอันนี้ให้ด้วยนะครับเป็นที่บอกว่ามีตัวอะไรบ้างให้สะสมนี่ปั๊บตัวแรกนะครับดัฟฟี่ดักนะครับตัวที่เราได้นะครับตัวที่สองทวิตตี้ตัวที่สามซินเวสเตอร์นะครับตัวที่สี่บัคบันนี่ตัวที่ห้า วาย อี ตัวที่หกโรดรันเนอร์นะครับตัวที่เจ็ดแทสมันเนียนนะครับแล้วก็ตัวที่แปดนะครับเป็นอ่าฟอกฮอนเลคฮอนนะครับอ่าเป็นไก่นะแล้วก็ตัวที่เก้าเป็นหมูนะครับก็คือพอกกี้พิกนะครับตัวสุดท้ายเป็นมาวินนะครับไปแล้วครับตัวแรกของเรานะครับลุ้นแรกของเรานะครับก็ได้เจ้าเป็ดนะครับนี่บอกเลยว่าสวยอ่ะเดี๋ยวไปดูลุ้นที่สองกันดีกว่าลุ้นที่สองอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดีหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะอันนี้ดีกว่ามาครับลุ้นที่สองเหมือนเดิมแกะตรงนี้ครับ Open นี่แกะก่อนเลยขออนุญาตใช้อ่าใบมีดนะครับขออนุญาตแกะฉีกฉีกฉีกปึ๊บ โอ้โหแกะยากมากแกะยากมากมามาลุ้นที่สองเปิดที่เดิมหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้โหเจ็บมือไม่เห็นนะยังไม่เห็นตัวอะไรนะยังไม่เห็นนะยังไม่เห็นนะหนึ่งสองสามเป็นทวิตตี้โอ้โห โอ้โหเจ้านกทวิตตี้นะครับนี่เจ้านกน้อยทวิตตี้สวยงามมากโฟกัสสิเออโฟกัสนี้ไม่ใช่ทวิตเตอร์นะครับทวิตตี้นี่สวยงามโอ้โหนี่ครับขนาดเท่านิ้วก้อยโอ้โหสวยสวยสวย อ่ะนอนคู่กับเจ้าเป็ดนะครับไปแล้วครับลุ้นที่สองนะครับลูกอมจุ๊บจุ๊บก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่เช่นเคยครับผม ลูกอมสตรอเบอรี่สองมาลุ้นที่สามมาลุ้นที่สามแกะเลยครับขออนุญาตขออนุญาตแกะเลยจะได้เป็นตัวอะไรตัวอะไรก็ได้อย่าซ้ำก็พอโอ้โอ้โอ้ มาลุ้นที่สามจะได้ตัวอะไรมาลุ้นกันดีกว่ามาหนึ่งสองสามนี่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะปึ๊บจะได้ตัวอะไรนับหนึ่งสองสามเป็นโอ้ย วาย อี นี่ วาย อี นะครับอ่า วาย อี นะครับตัวนี้นะครับที่ว่ามันจะแกล้งอ่า Road Runner นะครับตัวที่วิ่งเร็วๆนะครับใครที่ดูการ์ตูนลูนี่ตูนจะเห็นนะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่แกล้งนะครับอ่าแล้วไอตัวนู้นมันจะวิ่งเร็วนะครับนี่ครับ วาย อี วาย อี หรือว่า วาย อี ก็ได้นะครับเรียกสวยงามอ่ะครับโอ้โหนี่ไหมทุกตัวนี่รู้สึกว่ามันจะมีเอ่อตัวมันจะมีต่อของ Brother ด้วยไหมรู้สึกนี่ต่อของ Brother นี่นี่นี่ที่หลัง วาย อี นะครับแล้วก็เจ้าดักดับดัฟฟี่ดักก็จะมีที่หัวนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมอ่าตรงนั้นแหละสามตัวแล้วนี่นี่ลูกอมก็เหมือนเดิมครับรสสตรอเบอรี่นะครับอ่าเท่าที่รู้มาลูกอมก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่หมดเลยนะครับมาลุ้นสุดท้ายลุ้นที่สี่บอกเลยว่าอยากได้อยากได้เทสมากชอบเทสมากอยากได้เทสมากอ่ะมาครับแกะเลย ไปห้าสี่สามสองหนึ่ง ปึ๊บยังไม่เห็นเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งสองโอ้โห ดัฟฟี่ดักโอ้โหซ้ำเกินแล้วซ้ำซ้ำจนได้นะครับ หนึ่งในสิบเลยนะเนี่ยที่จะซ้ำเนี่ยดัฟฟี่ดักนะครับ เจ้าเป็ดนี่ ครบแล้วสี่ตัวซ้ำหนึ่งนะครับแล้วก็ลูกอมก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่เหมือนเดิมอ่าก็นะครับใครที่สนใจนะครับก็ไปหาซื้อกันได้นะครับเอ่อจุ๊บจุ๊บกับลูนี่ตูนนะครับที่เซเว่นทุกเซเว่นแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับลูกละ สี่สิบเก้า บาทนะครับในเซเว่นลูกละ สี่สิบเก้า บาทก็จะมีให้ลุ้นทั้งหมด สิบ แบบนะครับสิบ ตัวละครเลยอ่าไปหาซื้อหา หาลุ้นกันได้นะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นงานนี่เลยงานเป็นงานสวยคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตาม Fivesixone ไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปหาซื้อกันได้นะครับ